เดี๋ยวมาดูคลิปแต่งหน้ากันนะคะ
วิ่ง วิ่งก่อนวิ่งอาจจะวิ่งไปที่นี่ก่อนละกัน
อืม ได้ค่ะเจอกันนะคะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะวันนี้
ไปวิ่งตรงชายหาดเหมือนพี่
อ๋อ
จะมาแต่งหน้ากันนะคะ
อันนั้นพี่ฝนครับ
เริ่มจากแป้งเลยเริ่มจากแป้งกันเลย
พี่ฝนเหรอ
ใช่แล้ว
โอ้แล้วเขาเป็นอะไรกับพี่เอกอะ
ขอขอตัวช่วย
อะไรเนี่ย
ขอข้ามขอข้ามขอเปลี่ยนคำถาม
โอเคได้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 เอ่อพี่เอกเอ่อวันก่อนเนี่ยเห็นพี่เอกบอกว่าอยากจะสมัครเอ้ยอยากจะให้มีคนสมัครตำรวจเพิ่มใช่ไหม
ใช่แล้วช่วงนี้ไม่ไหวเลยจริงๆช่วงสงกรานต์เนี่ยทำงานหนักมากเลยโอ้ย
อุ้ยทำไมถึงตำรวจไม่พอเหรอพี่เอก
เออไม่ค่อยมีตำรวจมาเกิดนะซากุระเนี่ย
อ่าแล้วเขาไปเกิดเป็นอะไรกันหมดอะ
ตอนเนี้ยเหรอไปเกิดเป็นอะไรกันหมดไปเกิดเป็นนักเรียนกันหมดเลยอ่ะ
ฮะ
เป็นนักเรียนหมดเลย
นักเรียนเหรอ
นักเรียนก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอ่ะ
ก็แก๊กก็แก๊กเนี่ยนะ
เออเหมือนคนละคลิปนะคุณคุณ
ไม่ใช่เปล่าพี่เอกผมรียูสเหรอ
นะ
รียูสมุก
เอามาใช้หน่อยตกลงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนี่คืออะไรอ่ะ
มันก็คือเสียงพิณไงพี่เอกแบบเนี้ย
โอ้โหใส่แล้วเต็มหู
มันดังไปเหรอ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรว่าแต่ว่าแล้ววันนี้เรียกมาสัมภาษณ์เรื่องอะไรเนี่ย
อ๋อก็แค่มาคุยเรื่องนี้ไงก็เห็นว่านั่งอยู่กับใครไม่รู้ผมสีแดง
อ๋อก็นั่นแหละพี่ฝนก็แก๊กก็แก๊ก
ก็แก๊กก็แก๊กอีกแล้วพี่ตั้งแต่คราวที่แล้วนี่ก็ก็แก๊กก็แก๊กในคลิปเลยนะ
เออเราแล้วตกลงเนี่ยเราจะข้ามไปเรื่องอื่นกันได้ไหม
อยากคุยเรื่องอะไรเดี๋ยวพี่เอก
เอาไม่รู้เป็นคนเรียกมาสัมภาษณ์
คือว่าพี่เอกคือตอนนี้พี่เกดอยากรู้ว่าทำไมถึงใส่ชุดสีเขียวกับสีดำ
มาก สีตอนสีเข้ากันยัง
ใส่สีเขียวกับสีดำมันเป็นสีประจำตัวไงตอนแรกพี่เอกทำตัว
อืม ทาแก้ม
Roblox ขึ้นมาไม่ใช่ดิถอยกลับไปก่อนนั้นนั้นเป็นตัว
ทาแก้ม
Minecraft ด้วย
ถูกไหมครับเลยเหรอ
ใช่เมื่อก่อนเล่น Minecraft แล้วก็เล่นเฉยๆไม่ได้เอาลงเล่นเลยอ่ะเล่น
เล่นเลย
เล่นแบบเล่นบ้าคลั่งเลยวันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงเล่นไปยี่สิบห้าชั่วโมง
อุ้ยวันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงเล่นไปยี่สิบห้าชั่วโมงได้ไงเนี่ย
เล่นเกิน
อุ้ย
เล่นเกินไงไม่เคยเห็นเหรอเล่นเกิน
โอ้เกินไปเยอะเลยเนี่ย
โอ้โหเกินชั่วโมงเดียวเอง
มันก็คนละวันกันแล้วนะมันเล่นข้ามวันข้ามคืนเลยนะ
เออเสร็จแล้วอีกวันหนึ่งก็ไม่ได้เล่นเลย
อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่สบายนอนป่วย
อุ้ยได้เหรอ
ได้แล้วได้แล้วก็แก๊กก็แก๊ก
ก็แก๊กก็แก๊กอันนี้คือก็แก๊กนี่คือการเป็นมุกเหรอ
อ่ะ คือพยายามพยายามจะจบมุกแล้วไปมุกอื่นกันดีกว่า
โอเคได้พี่เอก
ฮะ
รู้เปล่าว่าซากุระมันมีผีเยอะมาก
เอ่อตั้งแต่อยู่มาเนี่ยยังไม่เคยเจอผีเลยนะในซากุระน่ะ ยังไม่เคยเจอผีเลยนะ ยังไม่เคยเจอผีเลยนะ
แต่น้องๆบอกว่าผีเยอะมากเลยนะ
ที่เห็นก็มีหุ่น มีคนขี่จักรยานแล้วจักรยานมันวิ่งไปเอง คนหายเฉยๆเอง จักรยานบั๊กเปล่าอืม น่าจะเป็นบั๊กของเกมมากกว่า ว่าแต่ว่าไมค์แสบตามากเลยนะพี่เกตนะ
รอกันยัง
เอาปิดไฟยังไงอะ
เอาเพิ่งรู้ว่าพี่เกตซื้อไมค์ใหม่มานะครับ แต่ว่าตอนนี้ไมค์พี่เกตนี่แสงแสบตามากจะบอกให้
ขอโทษนะพี่เอก
อ่าไม่เป็นไร ว่าแต่ว่าชาเนี่ย ผมกินได้ไหมเนี่ย เอาตั้งไว้ประดับหรือไงเนี่ย
เอ้าอยากกินก็เทดีพี่เอก
โอเค งั้นกินชาก่อนแป๊บนึงนะ อะ ต่อได้
อ้าวเป็นไงอร่อยไหม
อืม ใช้ได้นะเอาหน้าซื้อชาที่มันแบบราคาแพงกว่านี้หน่อยแล้วกันนะ
อุ้ยนี่ชาต้นตำรับจากนี่เลยนะฮอกไกโด
ฮอกไกโดอะเอาเอาไปไปเรื่องอื่นกันดีกว่าทำไมที่บ้านนกร้องเยอะจัง
เลี้ยงนกเลี้ยงนก
อ้าวต่อต่อต่อ
พี่เอก
ว่าไงครับ
หิวข้าวไหม
โอ้สุดยอดเลย
หิวเหมือนกัน
อ้าวแล้วไงอะ
ก็หิวเหมือนกันไงบอกแค่นี้ไง
อ๋อแค่นั้นเหรอโอ้โห
อืมก็แก๊กก็แก๊ก
เดี๋ยว นี่ยังก๊อกแก๊กมาจนถึงป่านนี้อีกเหรอเนี่ย
เอาก็เห็นพี่เอกเล่นไม่หยุดก็เลยเล่นมั่ง
อืมอืมอืมอะต่อไปมีอะไรจะถามหรือเปล่าครับ
ไม่มีแล้วนะ
ไม่มีแล้วเหรอ
ใช่
เอองั้นผมกลับแล้วขอค่าตัวด้วย
เขียนคิ้วกันไหม
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
เอาไปสักห้าบาท
โอ้โห แพงมากเลยอะ
อยู่แล้ว
อ่างั้นเดี๋ยวกลับไปทำซากุระต่อแล้วกันนะทุกคน
บ๊ายบายครับพี่เอก
อ่าบ๊ายบายครับ อย่าลืมดูช่องพี่เอกด้วยนะครับ
โฆษณาช่องนี้เลยเหรอ
อ่าเอาตรงนี้แหละ ไม่เอาตรงนี้ให้เอาตรงไหน
เอ้ยได้โอเคโอเคเลย
อ่าโอเค อย่าลืมลงนะ เดี๋ยวพี่เอกเอาไปแชร์ให้
โอเคครับพี่เอก
โอเค วุยวุย
บ๊ายบายอะแล้ววันสงกรานต์นี้ได้พักบ้างไหมพี่เอก
เขียนคิ้วให้หน่อย
วันสงกรานต์เหรอ อืม ตอนนี้ยังไม่ได้พักเลยนะ
อ่านดูดิ
หมายถึงในเกมหรือว่าในชีวิตจริง
เอาเอาในชีวิตจริงดิพี่
โอ้ในชีวิตจริงนี่
ตาได้ยัง
ทาตาได้แล้วค่ะ
ยัง
ยังอีกเหรอ
ทากากเพชรที่
ก็
ยังไม่ได้พักเลยเนี่ยทุกวันนี้นั่ง
หัวคิ้วด้วยใช่ไหมหัวตาด้วยใช่ไหม
ตาแล้ว
ทำคลิปก็ไม่ทันแล้ว ไม่ได้เข้าไปตอบคอมเมนต์ก่อนเลยเนี่ย โอ้โห
พี่เอกพักก่อนไหม
หนูทาที่แก้มเหมือนเดิมกลับไปละ
พักก่อนไหมเนี่ยเสียงไม่ค่อยมี
งั้นก็พักเลยแล้วกัน
ฮะ
ให้วิงวิงหน่อย
จบแล้วเหรอ
ใช่จบแล้วพี่อะ
พอแล้ว
เสร็จแล้วได้แล้ว
โห สุดยอดเลย ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Yeah. Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My rap, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switching sides,
อ่ามาดูสิอ่าได้แล้วได้แล้ว
พ่อของแม่เลยจัง
เหมือนเมื่อวานเลยปกติอะลูกเอาผูกผมให้
ชาชมพูอีกหน่อยหนึ่ง
ทางไหนอะของหนูเหรออ่าได้แล้วค่ะ
เขาเดียวนะ
เดี๋ยว stop แป๊บนึงนะ
บ๊ายบาย
ไม่ stop ก่อน stop ก่อนเดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
ไม่ต้อง stop ก่อน
บ๊ายบาย
ไม่ stop ก่อนแล้วผูกผมก่อน แล้วก็พอผูกผมเสร็จแล้วก็โชว์หน้าแบบนี้เลยโอเคไหมแป๊บนึงแป๊บนึง stop ก่อนนะ
ตอนนี้ก็ลองไปทดสอบฝึกฝีมือดูก่อนนะตอนนี้เดี๋ยวขอเปลี่ยนเข้าเวรก่อน
สวัสดีค่ะบ๊ายบา ย